เอาละครับน้องๆวันนี้นะครับเรามีตัวนี้มาพอดีได้มาเป็นคอลเลคชันใหม่นะครับ อันนี้คือการ์ดของ Animate นะครับเป็นการ์ดตำนาน Premium Card Collection อันนี้จะเป็นกระบวนการเซนไตนะครับ ตั้งแต่ยุคแรกเลยจนถึงบุนบุนเจอร์เนาะนี่วันนี้จัดมา สอง กล่องนะครับนะครับ หาซื้อได้ที่ ซี เอ็ด Book มีโอเค มาเดี๋ยวเราลองมาเปิดนะครับ อันนี้เป็นของฟุ่มเฟือยนะ พยายามอย่าซื้อเยอะ แต่ถ้าไม่ได้เจ็ตแมนพี่ก็ไม่เลิกซื้อ <laughs> ขอวงเลยนี่ จะเอาตัวนี้ตัวนี้นะเจ็ตแมน <laughs> ขอเจ็ตแมนนะจ๊ะ คือได้ก็คือเลิกซื้อเลยไง เออ ไม่ต้องซื้อแล้วในก็จะเป็น art book แบบนี้นะครับ เหมือนของอุลตร้าแมนเนาะ นี่ ด้านหลังสวยนะทำยังทำดีอยู่เฮ้ยด้านหลังสวย การ์ดข้างหลังสวยมากครับ Swap Palm อะไรนี่ อันนี้ระดับ N นะครับ กระบวนการอะไรไม่รู้ วางไว้ก่อน อ่ะซ้ายอ่ะขวาก่อนเนาะ ซ้ายและขวา ปุ๊บ โอ้โห อันนี้ เอส เอส อาร์ ครับ กระบวนการอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยไปหา โอเค เอส อาร์ มาหนึ่งใบนะครับ สวยเนาะ เห็นปะวิบวับตับตา มา ปิ้ง หน้านี้เป็น เอส ไอ ครับ อันนี้อะไรวะจำไม่ได้อีกแล้ว ติดอยู่ตรงปากนี่แหละ กระบวนการนินจาเนี่ย นี่เขาจะมีซองนี้ให้ครับ แล้วก็ใส่ซองเก็บไว้เนาะช้า วันนี้ซื้อมาลองเชิงสองซองก่อนนะครับ สองสองกล่องเนาะลองเชิงสองกล่องก่อน บุญบุญเจ้าจ๊ะเลย ปั๊บก็ให้เน่ เอส อาร์ ครับ กระบวนการรถไฟทกคิวนินจูใช่ไหม ใช่ทกคิวไหม ใช่แหละ มับก็ให้อายาอันนี้เป็น R ครับ ระดับ R พี่ว่า R สวยเนาะทำไมรู้สึก R ทำสวยกว่าอีกวะ <laughs> ใบสุดท้ายนะครับ เจ็ตแมนไหมจะได้เลิกซื้อ มับ สรุปผลประกอบการนะครับ ก็ได้ตัวอ่าการ์ด normal สองใบเนาะ N สองใบ เอส อาร์ เอส อาร์ สองใบนี่ อันนี้ เอส อาร์ เอส อาร์ สองใบนี้ อันนี้เป็น R นะครับ แล้วก็ เอส เอส อาร์ นะครับ ก็ถือว่าเรทคุ้มนะ เท่าถ้าเทียบกับของเจ้าอื่นเนาะเราพี่ว่าการ์ดเขาใส่ใจคือใส่ใจนักสะสมอะ่ะ ไม่ได้กะแต่เอากำไรอะ่ะ พูดตรงๆนะไงใครชอบก็ไปซื้อได้ครับ เดี๋ยวพี่ก็คงจะซื้อต่อแหละจนกว่าจะได้เจ็ตแมนเนาะโอเค วันนี้มารีวิวประมาณนี้นะครับ บ๊ายบาย